PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่บรรยากาศที่แสนสบายๆนะคะ ใน Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราค่ะ พร้อมจะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชม เอาไปต่อยอดนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตของท่านได้ค่ะ วันนี้ค่ะนิกมาพร้อมกับข้อมูลนะคะ ที่เพิ่งอ่านเจอมาค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ รวมถึงบางคนนะคะที่อาจจะตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้แล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรมีอยู่ 6 วิธีง่ายๆค่ะ ที่เราจะตรวจสอบตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะจากข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนมีเป้าหมายและอยากที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วแหละ แต่บางอย่างเนี่ยเหมือนว่าเรากำลังเหยียบคันเร่งเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีการดึงเบรกมือไว้ มันเหมือนชีวิตพยายามที่จะพุ่งไปข้างหน้า แต่ก็เบรกตัวเองไว้ เอ๊ะยังไง และจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรนะคะ เราก็เลยมี 6 วิธีง่ายๆค่ะ ที่เราจะมาตรวจสอบกันว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ พร้อมกับรับฟังมุมมองดีๆ จากแขกรับเชิญคนพิเศษของเราด้วยนะคะ จะเป็นใครและมีมุมมองไหนที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ ตั้งใจฟังให้ดีจากแขกรับเชิญคนพิเศษคนนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะเราพร้อมที่จะมารับฟังมุมมองเพิ่มเติมนะคะกับ 6 จุดตรวจสอบค่ะ ว่าทำไมเนี่ยคนเราไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดนะคะ กับ CEO ของ PSI ท่านนี้อาจารย์สมพรธีระโรจนพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กับอีกหนึ่งเทปค่ะอาจารย์ค่ะอยากจะมาฟังมุมมองของอาจารย์เพิ่มเติมค่ะ
ครับ
นิกไปอ่านบทความเจอมาเขาบอกว่า
อืม
ทำไมนะคนเราเนี่ยคือตั้งใจ
อ่าน ให้น้อยหน่อยได้ไหม
<laughs> จะมีคำถามเยอะใช่ไหมคะ
ใช่เพราะถ้าเธออ่านทีไรเนี่ยฉันเดือดร้อนทุกทีเลย แล้วมาถามคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
บ้าเหรอ
เนี่ยโอ้จุดตรวจสอบเนี่ย
หนูอยากจะมาฟัง
เพราะอ่านทีไรเนี่ย ผมก็ต้องมาคอย
หาข้อมูลเพิ่มเติม
มีโจทย์มีอะไรต่างๆ แล้วก็พูดออกไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเพื่อนช่างทุกคนเนี่ยนะครับ
อยากฟังเขาอยากฟัง
นะ
บางทีมีคุณเพื่อนช่างส่งเข้ามาด้วยซ้ำ
บางทีไม่รู้ว่ามุมมองของเราเนี่ยก็อาจจะของเขาเนี่ยอาจจะแบบอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรือเปล่านะน้องนิก
นะคะ ค่ะ มันไม่มีถูกมีผิดนะคะอาจารย์ค่ะหนูว่าเพราะ
โอเค ผมกังวลอ่ะ
กังวล <laughs> อันนี้กังวลเกินเหตุนะคะเนี่ย
กังวลว่าวันนี้เดี๋ยวเราพูดไปมันเอ๊ะมันเราไม่ความคิดของเราอะ
จะตรงเขาหรือเปล่ายังไง
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะน้องนิกก็บังคับให้พูดอยู่เรื่อย
ไม่ใช่ แต่จริงๆโดยส่วนตัว
โอเค จ้ะ
นิกอยากมาฟังค่ะอยากมาฟังเพราะว่าอาจารย์เป็นคนอ่านหนังสือเยอะมากนะคะหาข้อมูลเยอะแยะมากมายพบเจอผู้คนประสบความสำเร็จเยอะรวมถึงพบเจอคนที่ไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะคนที่ล้มเหลวโน่นนี่นั่นนิกเชื่อว่าจะมีมุมมองดีๆที่หลากหลายซึ่งมุมมองต่างๆเหล่านี้นิกเองรวมถึงคุณผู้ชมเองเนี่ยเข้าใจว่ามันไม่ใช่มุมที่ถูกหรือผิดซะทีเดียว
ฟังโอเค อืม ครับ ครับ ใช่ ได้ได้ ได้ ได้
นะคะเป็นสิ่งที่เราอะจะต้องไปคิดต่อมากกว่าว่ามันตรงกับจริตของเราหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยพอมันไม่ตรงอาจารย์สุนทรนี่พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เข้าใจแบบนี้ผิดมันก็ไม่ใช่
ใช่ อ่า ได้ ใช่ ได้ ได้ ได้
นะคะวันนี้ค่ะกับหัวข้อที่เขาบอกว่า6จุดตรวจสอบที่เราจะมาดูว่าคนบางคนเนี่ยคือต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่แล้วแหละ
จ้ะ จุด ใช่ ครับ
แต่มันเหมือนกับว่าเวลาเราค้นหาหรือว่าเดินทางไปเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของเราตรงนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็แบบมันไม่ถึงสักทีอะอาจารย์ขา
ใช่ใช่
มันมีอะไรบ้างที่เราแบบขาดตกบกพร่องหรือว่าในแต่ละ6ข้อที่เราบอกเนี่ยมันมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจ
ครับ จ้ะ อ่า
นะคะเริ่มต้นที่จุดแรกค่ะที่เขาให้ข้อมูลมาก็คือเรื่องของการที่เรามีเป้าหมาย
ได้ ได้ อืม
ยังไม่ชัดเจน
ครับ
ยังไงอะคะ
เป้าหมายผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยตั้งไว้ ทุกคนแหละ
อือหือ
แต่เพียงแต่ว่าเราตั้งเป้าหมายของเราเนี่ยมันไกลเกินไปหรือเปล่า
อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าตั้งเป้าหมายไกลแล้วมันไปไม่ถึงตรงจุดนั้นสักทีเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเราเนี่ยตั้งเป้าหมายจะไปเชียงใหม่
ค่ะ
เราเดินไป
อืม
สมมติเราเดินไป
เดือนหนึ่งจะถึงหรือเปล่า
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
นะเราตั้งเป้าหมายเชียงใหม่แต่เราเดินไปวิธีการที่เราจะไปเชียงใหม่ถ้าเราเดินไปเมื่อไหร่ถึง
ค่ะ อือฮึ ใช่นานอ่ะเหนื่อยเผลอๆแบบว่าถอดใจไม่ไปแล้ว
ใช่ ถูกต้องไหม
ค่ะ
ฉะนั้นเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยถ้าเราเดินไปเนี่ยเอาใกล้หน่อยดีไหม
อือหือ
นะเอาต้องเอาสักเอาสักสุวรรณภูมิ
ค่ะ <laughs> สนามบินใช่ไหมคะโอเค
<laughs> นะ สนามบินสุวรรณภูมินะ
ค่ะ
ไปถึงอย่างนี้เดินไปถึง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการและก็ตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกัน
ค่ะอืม
เพราะสอดคล้องกับสิ่งที่เรากระทำด้วยกับสิ่งที่เราเป็นอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคือเราใช้เป้าหมาย
อืม ค่ะ
ในการตรวจสอบ การกระทำหรือสิ่งที่เรากระทำหรือสอดคล้องกับสิ่งที่เรากระทำไหม
อื
ถ้าสอดคล้องกับสิ่งที่เรากระทำแน่ๆเราไปถึงอยู่แล้วเช่น
ม ค่ะ
เราตั้งเป้าหมายไปเชียงใหม่
ค่ะ
เราขับรถไป
อืมโอเค <laughs> เริ่มใจชื้น <laughs> ค่ะเป็นไปได้
โอเคไหม เป็นไปได้จริงไหม เอาเป็นไปได้ใช้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ ก็อาจจะสั้นหน่อย1 วัน
1วันนะ
อืม
6-7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอาจจะจอดบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหม นั่งรถทัวร์ไป
อืมนี่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เป็นไปได้ถูกต้องไหมนั่งรถไฟไป
ค่ะ
แต่ละที่เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยก็วิธีการไม่เหมือนกันแต่ไปถึง
ค่ะ เหมือนกัน
เหมือนกันนะแต่อาจจะใช้เวลาแตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
ท้ายสุดเราไปเชียงใหม่นั่งเครื่องไป
โอ้ยเร็วอ่ะ
ใช้เวลาแค่เพียง
2 ชั่วโมงค่ะ1 ชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงเศษ2 ชั่วโมงทั้งเดินทางนู่นนี่นั่นด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็โอเคนะฉะนั้นวิธีการที่เราตั้งเป้าหมาย
อือหือ
มันสอดคล้องกับการกระทำของเราในปัจจุบันหรือเปล่า
อื
6จุดตรวจสอบที่เราตรวจสอบอันแรกเลย
ม ค่ะ
ตั้งเป้าหมายไว้
ค่ะ
แล้วตรวจสอบว่าสิ่งที่เราจะไปถึงเนี่ย ไปยังไง
อื
ไปแบบไหน
ม ค่ะ
ทำได้ไหม การกระทำของเราโอเคไหมกับสิ่งที่เรายกตัวอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
เราตั้งเป้าหมาย ที่จะเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
พันล้าน
อือฮึอือค่ะ
ถูกต้องไหม แต่เป็นนักธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของ หาเช้ากินค่ำอยู่เลย <laughs> ถูกต้องไหมหรือหมายถึง
อาจถูกลอตเตอรี่อาจารย์ก็พูดไป
ใช่ใช่อันนั้นก็ตั้งเป้าหมาย
ค่ะ
<laughs> ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือมันเหมือนกับไอ้ที่ผมเปรียบเทียบเหมือนกับตั้งเป้าหมายแล้วเดินไปอ่ะ
ค่ะอืมอืม
มันคงมันไม่ใช่ละไอ้สิ่งตรงนี้
คือความเป็นไปได้มันต้องมีด้วยอืม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นไปได้ไหมกับสิ่งที่เราตั้งอันเนี้ยเป็นผมคิดว่าเป็นวิธีที่ผมคิดนะ
ค่ะ ว้าวเยี่ยมเลยนะคะอันนี้คือจุดตรวจสอบแรกค่ะก็คือเป้าหมายในชีวิตนะคะถ้าสิ่งที่อาจารย์พูดมาชัดเจนนะคะถ้ามีเป้าหมายเราก็จะหาวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นแต่ถ้าสำหรับบางคนไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยล่ะคะอาจารย์คะ
ว่า นั่นลอง จุดที่หนึ่งโอเค ใช่ใช่ โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่ <laughs> ผมว่าทุกคนมีนะน้องนิก
เหรอคะ
นะที่เมื่อกี้ที่พูดกันก่อนเข้ารายการเนี่ยที่บอกว่าวนิดาเนี่ย <laughs> ไม่มีเป้าหมาย นะวนิดาเนี่ยเป้าหมายไกลขึ้นไปด้วยซ้ำไปนะ
หนูก็อยากจะมีพันล้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฉัน มีเป้าหมายมีอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าทุกคนมีเป้าหมายนะ
อืม ค่ะ
แต่เขาตั้งเป้าหมายของเขาเนี่ยแบบไหนแค่นั้นเอง
อืมหรือแม้แต่คนที่แบบว่าอาจารย์บอกว่าหาเช้ากินค่ำก็มีเป้าหมายเหรอคะ
บางคน ผมว่าขอทานยังมี
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้เป้าหมายของเขาที่เป็นเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เขาตั้งไว้แล้วแหละแต่เขาไม่รู้จักว่าเอาเป้าหมายมาตรวจสอบว่าสิ่งที่เขาตั้งไว้เป็นยังไง
อืม
ไม่เคยตั้งคำถามว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยมันสอดคล้องกับชีวิตสอดคล้องกับการกระทำเขาไหม
ค่ะ
เอายกตัวอย่างเอามาง่ายๆนะ เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะประสบความสำเร็จแล้วกันเราอยากจะมีงานที่ดีๆทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้แค่นี้นะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อยากมีบ้านอยู่อยากมีรถอะไรเนี่ยผมคิดว่าทุกคนมีเป้าหมายตรงนี้หมด
ค่ะ
แต่การกระทำของเขาในปัจจุบันเนี่ย ยังเมาหัวลาน้ำอยู่เลย
อืม
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ยังเที่ยว เละตุ้มเป๊ะหมด
ค่ะ
ถูกต้องไหมใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายซื้อของโดยที่ไม่มีหนี้มีสินเต็มไปหมด
ค่ะ
มันจะไปถึงตรงนั้นไหม
จะไปไหมอืม
ผมว่าไอ้เป้าหมายที่มันเป็นพื้นฐานของคนไม่ว่าจะมีบ้านมีรถมีอะไรผมคิดว่าทุกคนมีหมดนะ
ค่ะค่ะ
อยากมีอยากได้หมดแหละ
ค่ะ
คำว่าอยากมีก็เป้าหมายแล้ว
อืมใช่ไหม
แค่อยากก็เป้าหมายแล้ว
ค่ะค่ะ
อยากไปเชียงใหม่เป้าหมายไหม
อะฮะ ค่ะใช่
คือบางคนนี่ไม่เข้าใจว่าไอ้คำอยากกับเป้าหมายตามอันเดียวกัน
อืม
อันเดียวกันเลยความอยากกับเป้าหมายอันเดียวกันเลย
<laughs> ใช่ๆโอ้
บอกว่าไอ้ไม่มีเป้าหมายเลยผมไม่มีเป้าหมายเลย
เออ
นะแต่จริงๆอะชีวิตผมเนี่ยโอ้โหชีวิตหนึ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้าผมจะไปขึ้น
อืม
ยอดเขาเอเวอเรสต์
ค่ะ
นั่นแต่เป้าหมายคุณแล้วอยากไปนะเป้าหมายแล้ว
เออนั่นเป้าหมายแล้วใช่ อ๋อ หมายถึงว่าเราต้องมาเคาะอีกทีหนึ่งเหรอคะว่าเอ๊ะคำว่าเป้าหมายนี่คืออะไรแต่คือคำว่าอยากเนี่ยก็สื่อถึงว่าคุณมีเป้าหมายตรงนั้นแล้ว
คืออยาก มีเป้าหมายแล้วแต่คุณอยากพอที่จะเป็นแรงขับให้คุณไปถึงตรงนั้นไหม
อื ม ค่ะ เนี่ยสิคะมันก็เลยเป็นข้อ2ค่ะอาจารย์ค่ะว่าเรามีเป้าหมายเรามีความอยาก
ครับ ใช่
สิ่งที่ตามมาก็คือแรงขับนะคะแรงขับเขาบอกว่าข้อ2เนี่ยมันมีมากพอที่เราจะไปถึงจุดที่เราประสบความสำเร็จหรือเปล่าอะค่ะ
แรงขับ นี่สำคัญมาก
ค่ะ
ถ้าเรามีเป้าหมายพอ เป้าหมายยิ่งใหญ่พอ
อืม
แล้วมีแรงขับแรงขับมันมาจากแรงบันดาลใจด้วย
อืม
เช่นคนบางคนเนี่ยมีเป้าหมายแล้วมีอะไรแล้วทำงานไม่สำเร็จ แต่วันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ได้อ่านหนังสือหรือไปเจอคนที่เขาประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วไป ได้เห็นแล้วเกิดเป็นเราเรียกว่าถ้าภาษาเนี่ยเราเรียกว่าไอดอล
ค่ะ
เป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบอืม
เป็นต้นแบบของเขาปุ๊บโอ้โหทำไมคนคนนี้ มีไอ้นั่นมากเลย
ค่ะ
ก็ทำให้เขากลับมาเนี่ยเปลี่ยนแปลง
อืม
เช่น จากคนที่เมาหัวลาน้ำจากคนที่กินเหล้าไม่รับผิดชอบไปไม่ตรงเวลา
ค่ะ ค่ะ
บางคนเปลี่ยนชีวิตเลย
อืม
แต่คนประเภทนี้มีไม่มาก
<laughs> ทำไมอย่างนั้นเขาคงประสบความสำเร็จกันไปทุกคนแล้วค่ะอาจารย์
ใช่ แต่คนประเภทหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ
และเป็นแรงขับได้ คือคนที่ประสบ น้องนิกพูดอย่างนี้แล้วกันนะคนที่มีความสุข
ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตตัวเองไม่ได้
อืมก็อยู่บนความสุขสบายๆไม่ต้องเดือดร้อน
มีความสุขหมายถึงว่าไม่เจอปัญหาอะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่คนที่เจอความทุกข์เจออะไรเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้อ่ะยกตัวอย่างง่าย
อืม
คนที่เป็นมะเร็ง
ค่ะอื
คุณสังเกตไหม
ม ค่ะค่ะ
น้องนิกสังเกตดีๆนะคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย
จะดูแลตัวเองมากขึ้น
มันจะ เปลี่ยนชีวิตตัวเองเลย่
ใช กินชีวจิตงี้
กินนี่นั่นและดีไม่ดีคนประเภทนี้ประสบความสำเร็จมาบางเรื่องเลยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่
ฉะนั้นเนี่ยแรงขับที่ว่าเนี่ยไม่เพียงพอเพราะเขายังไม่เจออะไรที่ โดนบางคนอาจจะเจอคำพูดของคนแค่คนหนึ่ง ปิ้งขึ้นมาไปเลย
อืมอืม
บางคนแค่อาบน้ำบางอาบน้ำแล้วปิ้งขึ้นมาบางคนแค่ไปเจอคนที่เป็นโรคไปเจอตัวอย่างหรือคนคนนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเอง ก็ทำให้เกิดแรงขับขึ้นมา
อืม ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแรงขับที่มหาศาลที่คนส่วนใหญ่เจอแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้
ค่ะ ค่ะ
การดูถูก
อืมใช่เพราะนี้กำลังจะคิดว่าอะแรงขับตรงเนี้ยมันจะมีทั้งแรงขับที่เป็นแบบบวกโอเคสร้างแรงบันดาลใจเราไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จเราอยากเป็นแบบเขาแล้วก็มีแรงขับที่เป็นแบบลบด้วยบางทีแบบโหถูกดูถูกเหยียดหยาม
อืม ใช่ ใช่ อืม ใช่
หรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยแบบอื้อหือ ฉันจะต้องทำให้ได้มันจะเกิดอารมณ์นี้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ทีนี้ไอ้แรงขับที่เป็นที่ว่าเป็นอันหลังเนี่ยนะครับนะบางคนเนี่ยสามารถที่จะทะลุขึ้นไปเลย
อืม ค่ะ มอพุ่งทะยานเลย
นะครับทะยานขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายเพราะการดูถูกของคนคนหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
พอดีผมเคยคุยกับพี่เล็ก
ค่ะ
พี่เล็กเนี่ยพี่เล็กพรชัยเราเนี่ยแหละโอ้แกคุยคือแกเมื่อก่อนเนี่ยแกก็บอกว่าไปบ้านไม่ถูกคือแกกลับบ้านไม่ค่อยถูกอะไรเงี้ยแกตอนเด็กๆเอาจริงๆ
พรชัยค่ะ ฮะ เหมือนไอน์สไตน์เหรอคะ
เหมือนไอน์สไตน์เลยอะเอาจริงๆนะพี่เล็กอะ
โอ้
เสร็จแล้วเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกแล้วก็พ่อแกอะแกก็อยากจะทำพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรเนี่ยแกชอบรื้อนู่นรื้อนี่อะไรเงี้ยอิเล็กทรอนิกส์ที่บ้านแกซ่อมมอเตอร์ไซค์
ค่ะ ค่ะ
พอซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยพ่อก็อยากให้ซ่อมมอเตอร์ไซค์เหมือนพ่อใช่ไหม
อืมค่ะสานต่อธุรกิจ
ใช่สานต่อธุรกิจปรากฏว่าก็บอกว่าพอพ่อถามทีไรเนี่ยก็บอกว่าไม่เอาอะอยากจะไปทำอิเล็กทรอนิกส์เพราะไม่ชอบมันเปื้อนสกปรก
ค่ะ อืม
พ่อก็เลยบอกดูถูกว่า มึงอ่ะอยู่กับมอเตอร์ไซค์ทุกวันมึงยังทำไม่ได้เลย
อืม
มึงไปทำเรื่องอื่นเนี่ยมึงจะทำได้ยังไงโอ้โหนี่นะเป็นแรงขับมหาศาล
จะทำได้เหรออืม เจ็บปวด
นี่พ่อนะพ่อพูดแค่นั้นเองว่ามึงทำไม่ได้หรอกในเรื่องของไอ้ทางด้านพวกอิเล็กทรอนิกส์มึงอยู่กับมอเตอร์ไซค์ทุกวันมึงทำไม่ได้เลย
อื ม ค่ะ อ๋อ
เนี่ยเป็นผลทำให้พี่เล็กเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขับเคลื่อนตัวเองขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
จนถามว่าพี่เล็กวันนี้รู้เรื่องของเทคโนโลยีไหมรู้เยอะนะ
ค่ะเยอะใช
เรื่องขอ่งพวกไอ้ตัวคอมพิวเตอร์ด้านอะไรต่างๆพี่เล็กรู้เยอะมาก
ใช่ค่ะ โอ้โหนี่ไม่รู้นะเนี่ยว่าผอพรชัยของเราอะมีบาดแผลในใจตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้ว
ใช่ ผู้เชี่ยวชาญเลย
เรื่องอิเล็กทรอนิกส์นี่ถามเขาเลย
จาก การดูถูก
อื
เป็นแรงขับตามข้อนี้
ม เออแต่ในเรื่องของแรงขับอย่างที่บอกว่าคือในเรื่องของความเจ็บปวดก็จริงค่ะอย่างที่บอกมันต้องเจ็บแบบเจ็บจริงๆเจ็บจี๊ดจี๊ดเหมือนกันนะคะเพราะว่านี่เคยไปเข้าสัมมนาแบบว่าอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งที่เรามีบาดแผลรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ อืม
มันก็จะสามารถที่จะแบบว่าทำให้เราเนี่ยหลีกหนีหรือว่าไม่อยากเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายตรงนั้นอีกอะไรเงี้ยก็คือเป็นแรงขับของเราอีกมุมหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันอืม
ครับ ใช่อีกมุมหนึ่งใช่ครับความมั่นใจเนี่ยมันต้องสร้างสุดท้ายเลยเนี่ยก็ต้องให้เวลามันไงการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้อง balance ชั่ง